หวัดดีตอนแลงๆ จ้ะ กำลังเลิกงานนะจ๊ะ เลิกงานแล้วว่าสิเข้าป่าต่อนะจ๊ะ เข้าป่าข้างทาง ข้างทางเมือบ้านเด้อจ้ะเด้อ เข้าป่าหากินเนาะ หาเก็บผักเก็บหญ้าจ้ะ ผักอัน แม่นผักหรือแม่น ไป ลงไปหาเก็บผักจ้ะ หม่องใดลงได้นี่ มีผัก
สิลงได้ไสนี่
มีผักหยังก็เอาเบิด ลงได้
บ่ลง บ่ลง มึงที่ล่ะ
บ่ มันมีหม่องลงอยู่ พุ่น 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 ลงพุ่นก็ได้
ไหนลง
บ่ลงก็ขอบๆ นี่ก็ได้ พี่เก็บขอบๆ บ่ นี่แหละจ้ะ เบิ่ง ฝั่งห้วย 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 ฝั่งหนอง เก็บเอาขอบๆ เลยน้อง ขอบๆ บ่เป็นหยัง นี่ละ นี่ละ บ่ต้องลงไปก็ได้ เก็บเอาขอบๆ ป่านี่ละ
ไหน นี่ นี่บ่
เออ นี่แหละ นี่แหละ
เอ้าเหรอ
ผักชีล้อมนี่ จำเลย กำลังโป่งจ้ะ กำลังโป่งนี่ นี่ แม่น แม่น แม่นหมดนี่ เก็บเอาจ้ะ พู้นอยู่ทางใต้พุ้นแฮงหลายจ้ะพี่น้อง ทางใต้นี่แฮงหลายคัก <laughs> นี่ต้นอันนี้เขาเจ้าก็ว่ากินได้อยู่เด้
แต่ นี่บ่ นี่บ่ แม่น แม่นอยู่บ่นี่
แม่น ผักชีล้อมมันละ โอ้ นี่ ผักชีล้อมจ้ะพี่น้อง ผักชีล้อม
หญ้าเจ็บเนี่ย โอ้
<laughs> บ้านเขา บ้านนั้น หญ้าฝรั่งนี่ ฝรั่งเอิ้นหญ้า บัดนี้คนไทยเอิ้นผักว่าติ
คนไทยสรรหาแต่แนวมากินเนาะ
<laughs> นายเนาะ อันอีหยังก่อ อัน อู้ ต้นตำแยก็มีเด้อน้อง ระวังมือเด้อ นี่ ต้นหมามุย หมามุยนี่คันนี่นี่ มีอันนี้ก็แซ่บเด้นี่
บ่กล้ากิน
บุ้ย อันนี้เป็นวิตามินเด้นี่ บ่ หมามุยนี่วิตามิน นี่ นี่
บ่ มันคัน
บ่ ตอนสุกแล้วมันบ่คันน้อง ไปอ่อมแซ่บคือหยังนี่
บ่กล้า บ่กล้า อย่ามาบอก
แซ่บ พี่เคยกินแล้ว
นี่บ่ นี่บ่
วิตามิน
นี่หยังนี่
เออ นั่นล่ะ ผักชีล้อมล่ะนะ นี่ล่ะที่มันแซ่บๆ นะ เลิกงานมาก็พากันมาเข้าป่า อันอีหยังก็ คนไทยนี่อัจฉริยะจักคักว่าติว่า ตั้งหญ้า ตั้งชื่อหญ้าเป็นผักเบิดว่าติ เก่งคักเก่งแน่ว่าติ เขาว่า ยายอันหนึ่งว่า ผักชีล้อมจ้ะ
มันแม่นอยู่บ่ล่ะพี่โส
แม่น
มันคือบ่คือกันกับเขา คือสีแดงๆ
อันนี้ผักชีล้อม
ฮะ
นี่บ่แม่นสิไปใส่กินมาหลายปีแล้ว โอ้ย เอาอ่อนๆ มันจะยอดอ่อนๆ มัน หลาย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 
เขาคืออัน คือเป็นอันสิพี่โส
อันคือกัน
ฮะ
เสียเสียนนี่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ กินมาหลายปีแล้ว
เอานี่เด้ นี่เด้ เป็นหยัง เขาคือเป็นจังซี่
มันก็เป็นแดงๆ คือกันนี่ เห็นบ่ ขวนมันนี่ ของพี่กับขวน โอ๊ย เจ้าของบ่นั่น <laughs> หลุดใน <laughs> มาอยู่แต่โดนแล้วมันบ่เคยกินผักป่า
นี่แหละเทื่อแรกของชีวิตค่ะ
พี่นี่กินหมดกินเรียบ
ไปกินกับเขามาจังว่าแซ่บจังว่า
แซ่บหลาย มันติดใจว่าพี่ ผักอันนี้แซ่บแซ่บ ผักป่าเพิ่นนะเพิ่นว่า มายองเถอะเด้อพี่ พี่กำลังอ่อนๆ นี่จ้ะ กับขนมเส้นกับลาบแซ่บคือหยังนี่ดินี่ ปาด คือหลายแท้ เอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน
ยอดอ่อน
เออ ยอดพ่ออูลัวเอเลียนี่ นี่ โอ้ย
คนไทยนี่เก่งค่ะ
คนทางใต้
เก่งแน่เนาะ
อัจฉริยะว่าติเขาว่า
นี่ นี่อิหยังนี่ อิหยังนี่ หมามุ้ยบ่นี่
บ่ อันนี้บ่แม่นหมามุ้ย อันนี้พี่ก็เห็นเขาเจ้ากินอยู่ แต่ว่าพี่บ่กล้าลอง <laughs> โอ้ย จักอยากหัวแล้ว อัน อิหยังก็เขาเจ้าว่า
อิหยัง
ไปกินหญ้า กินหญ้าฝรั่งแปนเออเติด ข่อยก็ฟาดนำหมู่ว่าติ <laughs> บ่แม่นว่าเจ้าของบ่กินเด้ ข่อยก็ฟาดนำหมู่คือกันนั่นล่ะว่าติ โอ้ย แต่นายคัก ไปเสียไปลวก
มาอยู่ข้างล่าง เก็บ หลายผู้ที่สิกล้าย่าง
มันลงไปบ่ได้แล้ว ลงไปได้อยู่ คันสิลงกระเทียมป่าก็บ่ทันได้มีเวลาไป มาเฮ็ดแต่งานนี่ล่ะ หาเก็บผักนำผัก มันเอาไปสู่ครูอันกินอยู่โรงเรียนตัว ครูซีบก็กินนำมันเด้ ครูสอนภาษาจ้ะ คนไทยอันลวกหญ้าไปสู่ครูกิน ครูก็ฟาดนำกันหมด
เดี๋ยวหนูปั่นไปนำทางสิพ้ออยู่ข้างทาง โอ้ พี่โสระวังตกเด้อพี่โส
มันบ่ตกดอก สิไปจอดได้ไงอยู่ข้างทาง ฮะ เก็บให้มันพอมันแล้วโลดตัว หลายกะดอก
ข้างทางหนูก็สิมีคือว่านะ แต่หนูคือสิบ่จอดดอก ย่านจอด
จอดเฮ็ดหยัง เก็บให้มันแล้วโลดนี่ หลายอยู่นี่ โอ้ย ผักกุ่มก็มีแหม ฮะ นี่ผักกุ่มนี่ไปคั้นส้มแซ่บก็ยังอยู่ที่นี่ ผักกุ่มฝรั่งนี่ สูง สูงโพด สูงโพด ของทางนั้นเป็นตะลงได้อยู่เด้ ไปเก็บเอาตำๆ หม่องฝั่งห้วย ไปเก็บเอาฝั่งห้วย ฝั่งห้วยมันจังอัวดี นี่แหม่ หม่องนี่แหม่ นี่ต้นไม้นี่แหม่อยู่
บ่ลงดอก เอาลงเอาแม่ คันสิลง
มันก็ลงง่ายๆ หนึ่งนะ อันนี้ก็หญ้าหางม้าเด้นี่เพิ่นว่า อันนี้ก็กินได้เด้นี่เขาเจ้าว่าอยู่ <laughs> น้อง มันบ่เคยกินวะ บ่เคยกินนี่หยังก็ อุ้ย พุ่นน่ะมีแต่ยอด โอ้ย หาเก็บผักเก็บมีพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมาดาม <laughs>
มาดามกินผักกินหญ้าข้าง
มากินผัก
ข้างทางนะคะ
มาดามบ้านนอกเป็นจั่งซี้ล่ะ อัจฉริยะคัก ผักชีล้อม
โอ้ ผักพี่ลากเอา พี่เอาทั้งรากเลยบ่
นี่แหละแซ่บๆ นี่ นี่นี่
อ๋อ
แซ่บๆ นี่แหละมันแซ่บ
คือตรงไหน
ผักชีล้อมมันก็คนบ้านนอกมันจังรู้ <laughs> อยู่ในเมืองบ่รู้ดอกผักชีล้อมนะ พุ้นน่ะ แต่อัวอัว น้ำ น้ำ พุ้นน่ะ น่าสิมีกระเทียมป่าเนาะแถวนี้เนาะ ดอกฟันสิงโตจ้ะพี่น้อง ต้นอัวอัวเลย มีแต่ดอกงามๆ เนาะ เอาไปลวกกินนะจ๊ะ ฟันนี่ แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ อัวอัว เราตื่มกันเนาะ อุ้ย ผักสะเดาฝรั่งจ้ะพี่น้อง ผักกะเดา ผักกะเดาเนาะ อยู่สูงโพด เจ้าบ่มีปัญญาเอาพี่น้อง โทษ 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 พุ้นน่ะ จั่งใด๋สิเก็บได้เนาะ เต็มต้นเลยจ้ะ กำลังยอดอ่อนๆ เลย ปื๊ดโธ่ มื้อหลังสิเอาไม้มาหมิ่นนำจ้ะ แบกไม้มาต่อยนำเนาะ มาทำงานก็ต้องแบกไม้มาต่อยนำจ้ะ ต่อยผักกะเดาไปนำทางจ้ะ โทษ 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 สะออนมีแต่ยอดอ่อนๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย พวกเนี้ย มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้ะ ลวกผักชีล้อมของเฮาเนาะ ผักชีล้อมฝรั่งจ้ะ บองปลาแดกจ้ะพี่น้อง แนวกินแลงเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every